โอเคครับ ถ้าได้ยินก็ วันนี้นะครับที่ผมตั้งใจจะมาไลฟ์นะครับ เพราะว่า ผมเอ่อไปเจอเรื่องเศร้ามาอีกแล้วครับคุณ ผมผมไปเจอเรื่องเศร้ามาอีกแล้วนะครับ ก็คือ เอ่อเป็นเรื่องเศร้าของผมเองนะครับ แต่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เฮ้ยเพื่อน
เย้ เอ้า ทำไมพี่เป็นหมีแพนด้าแบบนี้คะมึงวิวสวยมากไม่อยากจะเมาทำอะไร เหี้ยพากู มึงมันสีมาแล้วแบบเป็นพี่เป็นหมีแพนด้ามาข้างหน้า
นะครับ วันนี้ก็เอ่อ เดี๋ยวผมจะ
อะไรให้กูเข้าก่อน แป๊บนึงเออ
วันนี้ผมจะมีเรื่องเล่าที่แบบเศร้าใจมากสำหรับผมนะครับ ก็คือ เอ่อผมตั้งใจมากระบี่ใช่ไหมครับ แล้วก็เพื่อที่จะมา มา มา มาอัดคลิปนะครับ เป็นเป็นอ่าอ่าเป็นบล็อกของผมเองนะครับ แล้วก็จะเอาลง YouTube นะครับซึ่งผมก็ทุ่มทุนนะครับ ซื้อทั้งเอ่อด้วยความที่ว่ามาทะเลเนาะก็อยากให้ทุกคนเห็นแบบวิวเอ่อใต้น้ำหรือว่าแบบอะไรที่มันสวยๆครับ ผมก็เลยทุ่มทุนซื้อแบบพวกโกปง GoPro อะไรอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่จะเอามาเอ่อไลฟ์ ไม่ไอ้ไม่ได้เอามาไลฟ์ดิเอามาเอามาถ่ายวิดีโอให้ให้ให้ทุกคน ได้ดูนะครับ แต่พอ วันนี้นะครับ คือจริงๆอ่ะผมเอา GoPro เว้ยไปดำน้ำประมาณสองวันแล้วนะครับ มันไม่จมครับทุกคน มันไม่หายไปไหนเลย ก็คือมันดีมากนะครับ แต่วันนี้ครับทุกคน ผมทำ GoPro จมน้ำครับ แล้วก็หายไปเลยครับ กับทะเลนะครับ ซึ่งตอนแรกผมจะเอาไปถ่ายเอ่อเอ่อวันนี้ผมได้เรียนดำน้ำเกี่ยวกับเอ่อในถ้ำนะครับ ซึ่ง ซึ่งเป็นการดำที่ที่แบบมันต้องเป็นเข้าไปในถ้ำใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมืดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ด้วยความที่ว่าผมอยากให้ทุกคนเห็นวิว แบบเวลาผมเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ก็เลยเอา GoPro ลงไปในน้ำตลอดเวลานี่ครับ แล้วตอนผมจะขึ้นมาแบบขึ้นมาพักบนเรือนะครับ GoPro หายทุกคน แล้วผมจะบอกว่าผมอะ ถ่ายคลิปไว้เยอะมากเกี่ยวกับพวกสัตว์ทะเลแบบปลานีมงปลานีโมปลาการ์ตูนอ่าปลาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบทุกคนเคยเห็นในอควาเรียมใช่ป่ะแบบอะไรน่ารักน่ารักอะผมไปเจอมาหมดแล้วผมถ่ายไว้ใน ใน GoPro แต่มันหายทุกคนคือมันหายไปเลยนะครับ แล้วผมก็คือตอนแรกอ่ะผมจะมีเรียนคอร์สตอนบ่ายอีกก็คือเป็น skill อีก skill หนึ่งนะครับ แต่ว่า อาจารย์ไม่ให้เรียนครับ อาจารย์ให้ผมไปหาครับ แล้วอาจารย์ก็หาไปด้วย ซึ่งตอนนั้นที่ผมเอ่อตอนเช้าอ่ะที่ผมเรียนนะครับ มีสามคนที่เป็นเป็นดำน้ำนะครับ แต่ว่าก็ ก็ช่วยกันหาครับแต่หาไม่เจอจริงๆทุกคนทุกคนอย่าพยายามทำอะไรตกใต้น้ำนะเพราะว่าผมบอกเลยว่ามันหายากมากนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าถ้าสมมติว่าผมอะ แบบมันตกแค่ห้าเมตรอะไรอย่างเงี้ยผมดำน้ำไปหามันก็จะแบบหนึ่งแท้งอะผมจะดำได้ประมาณห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงก็คือมันจะมีเวลาเยอะมากในการดำแบบดำหานะครับแต่ว่า แต่ว่าคือด้วยความที่ว่าไอ้ผมไปที่ผมไปไปเรียนวันนี้แล้วผมไปทำตกอ่ะมันสิบแปดเมตรถึงยี่สิบเมตรเลยทุกคนซึ่งผมจะใช้เอ่อผมจะมีเวลาหนึ่งแท้งเต็มนะสองเอ่ออากาศสองร้อยบาร์เนี่ยผมจะอยู่ในน้ำได้ประมาณแค่สามสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีเท่านั้น แล้ว มันก็ด้วยความที่ว่ามันลึกแล้วมันมืด แล้วก็หาไม่เจอสักทีแล้วผมแบบดำหากับอาจารย์อ่ะสองอีกสองคนนะแล้วก็แบบ ดำประมาณ สามสี่ ชั่วโมงครับทุกคน ไม่ได้ไปไหนเลยหาแต่โกโปรผมนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เจอจริงๆผมก็เลยจะมาบอกทุกคนว่าเอ่อ คือ บล็อกแรกของผมนะครับอาจจะไม่มีมีวิดีโอใต้น้ำน่ารักน่ารักนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับหรือว่าอาจจะไม่มี อี พี แรกเลยนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ
เพื่อนผมมันซั่ว เพื่อนผมมันซั่วเขาน้องๆซั่วไปบ้างโง่ไหนเป็นคนอีสานไหมเนี่ย
มันซั่วแปลว่าอะไร โอ้
นั่นแหละบาปกูด่าแต่กูหลังเมื่อวานนี้
ไม่ ไม่ไม่ไม่ผมผม ผมผมผมแบบพูดอีสานไม่เป็นเลยผมพูดแต่ผมเกิดที่อเมริกา
เมกาเมกาบางนา
จริง
<laughs> อย่าหัวอย่าหัวมากนะจิรุคือไปคือไป
มันไหลลงเรื่อยๆเลยว่ะเพื่อน เนี่ยเนี่ยมึง
มึงพูดมากไง
มึงมึงมึงเขาแค่เสียงมันก็ได้เป็นไงบ้างวันนี้แบบ กูตอนแรกกูลงไปกูยิ้มแย้มแจ่มใสเลยวันนี้
โอ้ยตอนแรกกูไม่อยากจะเมาเลยไอ้เหี้ยตอนแรกเขาบอกรถแบบมารับของครั้งแรกก็โยนรองเท้าให้แล้วก็ GoPro GoPro สักพักหาก็นึกว่า acting มึง GoPro หายแต่หน้าแม่งยิ้มใส่ใครจะไปรู้ว่ามันหายจริงๆแล้วก็ยิ้มใส่แล้วก็แบบมึงเอาดีๆอย่าเล่น GoPro มันหายจริงๆหายจริงๆแล้วก็หน้ามันก็ยิ้มอยู่ก็แบบ
ก็ก็ พอ
GoPro หายมึงจะไม่ยิ้มค่ะมึงจะเครียดค่ะอันนี้แปลว่าหายไม่จริงจริงๆมึงสักพักแม่งเริ่มจริงจังแล้วก็คือสรุปหายจริงๆ ตอนแรกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลงไปหา ลงไปได้แรกก็ happy อยู่ ก็เออไม่เป็นไรเรายังหาไม่ทั่ว รอบสองลงไปแม่งเริ่มเครียดแล้วเริ่มหาไม่เจอขึ้นมารอบสาม จริงจังเออนั่นแหละปงแล้วแหละเพื่อนเอ้ยก็คือทำใจสักพักรอบสุดท้ายอาจารย์ให้ลงไปหาให้
ไอ้ก็
งอแงร้องไห้อาจารย์อาจารย์ต้องหาให้ผมนะรู้ไหมอาจารย์ว่ามันนั่นนู่นนี่เริ่มงอแงเงี้ย น่าสงสารเขาจริงๆเลยนะฮะ
ขนาดอาจารย์อาจารย์ยังหาไม่เจอครับเป็นอาจารย์เลยนะเว้ย
เอ้ยอาจารย์ก็เต็มที่แล้วไหมจนแกหมดแท้งอ่ะมึงคิดดูแกพยายามแล้วแกแก่ขนาดนั้นมึงยังให้แกไปหาแค่สองสี่ห้ารอบเฮีย
ก็กลัวก็กลัวไม่มีอากาศแท้งกูไม่มีอากาศกูลงไปไม่ได้
แกก็เต็มที่แล้วมึงแต่ก็ทุกคนพยายามแล้วมันก็ไม่เจอมันก็ทำใจเนาะ นั่นแหละ
กูกูว่ากุ้งกุ้งมังกรตอนนั้นแม่งกินโกโปรไปแล้วนะ
กูว่ามันต้องแอบขโมยนั่นไงกูบอกแล้วให้มึงขโมยมันคืนก่อนเห็นไหมมันขโมยมันคืนเลย
คือ
เจอกุ้งมังกรแต่ไม่เอาขึ้นมาสมน้ำหน้า
เคยเจอ เคยเจอกุ้งมังกรแล้วแบบมาเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกว่าทำไมมึงไม่เอาขึ้นมาย่างกิน
เออเขาพากันเอาขึ้นมาย่างอยู่พี่ไม่เอาขึ้นมาคะ
สงสัยกุ้งมังกรน่าจะขโมย GoPro ผมไปโอ้ GoPro เหี้ยแพงชิบหายแล้วกูแบบไปทำลงน้ำกูจะบ้าตาย
เศร้า
ทุกคนครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็แบบ
อ๋ออันนี้คือไลฟ์แถลงข่าวเลยเฮ้ยกูรู้เชื่อแล้วว่ามึงเศร้าจริงเฮีย
ใช่ครับ
ไม่งอแงนะคืนนี้โว้ยกูได้
ไม่ไงกูแบบมึงมึงเข้าใจด้วยความที่ว่าแบบกูก็ทุ่มทุนซื้อเพื่อแบบจะให้แฟนคลับเห็น
มึงมึงแต่ว่ามึงโง่จริง
แฟน แบบอยากให้ทุกคนเห็นแบบเออใต้น้ำเป็นยังไงนะสำหรับคนที่แบบไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยแบบเออสรุปหาย
เออ ซื้อมายังไม่ถึงเจ็ดวันเลยจะเอาไปเคลมกันก็ยังมีอยู่อีกสามพันแกะกล่องปุ๊บมาเลยกระบี่เป็นไงล่ะ
<laughs> แต่
ใช่ยังมาหอดสามมือเฮีย สวยอีหลีเพื่อนผม มันสวยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมึงมันไม่ใช่อะไรหรอกลงพวงจังเนาะน้ำมันก็หมด
เมื่อคืนก็น้ำมันก็หมดโอ้ชีวิต
เมื่อวันนี้ก็ว่าจะแบบชิลๆสบายๆกับโปเฮีย
ชีวิตก็
ครบทุกรูปแบบแล้วมั้งชีวิตมึงเนี่ยคุ้มแล้วแหละมาครั้งนี้ พรุ่งนี้ทำอะไรหายคะเพื่อนหายค่ะกลับรถไปทิ้งเพื่อนไปปั๊มค่ะ อย่านะเว้ยอย่าทำพวกกูหายนะเว้ย
ทุกคนผมรู้สึกเศร้าจริงนะทุกคน
มึงเนี่ยเนี่ยมันบอกว่ามันเศร้าแต่มันหัวเราะอย่างเงี้ยใครจะไปเชื่อ
แม่กูบอกยิ้มไว้ก่อนแม่กูบอกยิ้มสู้ไงเข้าใจปะ
ยิ้มสู้น้ำตาน่ะซึมเลยเฮีย
รู้สึกเศร้าเลยแบบ
ไอ้ ปากบอกเศร้าแต่หน้าแม่งยิ้มใครจะไปเชื่อวะ
คือ GoPro กูจมน้ำไปคือคือทุกคน GoPro อ่ะมันไม่มีมันไม่มีระบบ จี พี เอส ด้วยนะทุกคนก็แบบ อ๋อ ก็ต้องงมหากันทั้งทะเลเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร
งมเข็มแม่มหาสมุทร
มาร์กใหญ่หรือหน้าเล็กผมว่าน่าจะมาร์กหน้าผมใหญ่อะ คือแบบ
มันพูดเยอะมันก็เลยไหล <laughs> ใช่มึงพูดเยอะ มึงเมาเยอะมันมึงต้องดึงหน้าผากขึ้น
คือ คือตอนนี้รูจมูกจะเข้าปากแล้วนะ
<laughs> รูปากค่ะไม่ใช่รู
เฮ้ยมึงถือดิมึงถือดิกู
เออก็คือ
กูจะเซ็ตแบบเซ็ตเซ็ตหน้ามาร์กหน้าใหม่นะครับ
แล้วคุณพี่คิดอะไรของคุณพี่วะคะมาร์กหน้าแล้วก็มาไลฟ์เนี่ย
เลียวไง
อ๋อเลียวเลียวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เลียว
ยังไม่จบความเลียวอยู่
เลียวอี พี สองโอ๊ะโทษ อ่าแล้วทุกคน ความเรียวของเรานะครับ
กูบอกอารันอารันถ่ายรูปให้หน่อยเอาไปเห็นเขาด้วยนะดูมันถ่ายเห็นแต่หัวไอ้สัส เห็นแต่หัวกูช่วยด้วย
ทุกคนนะเรื่องตลกหน่อยแล้วกัน นี่นะครับคือคือผมมาเที่ยวใช่ไหมผมแล้วผมมากับอลันกับโรนนะครับแล้วทีเนี้ยมันไปถ่ายรูปกันสองคนนะครับอยู่ที่สระน้ำ
แต่
แล้ว มันเป็นตาที่โรถถ่ายนะครับแล้วก็ให้อลันถ่ายให้นะครับ แล้วโรนมันก็บอกว่า
เห็นภูเขาด้วย
โรนก็บอกว่าเห็นภูเขาด้วยขอแบบเห็นภูเขาเพราะว่าวิวมันสวยมากนะครับ
สวยๆด้วย
สรุปแม่งเป็นอย่างนี้
เห็นภูเขาแล้วจะไม่เห็นหนูแล้วแทบจะไม่เห็นแล้ว มือหัวกูโผล่มาอย่างเดียวเหมือนเมื่อคืนเลย เราไม่ได้
นี่นะครับเรียว อี พี สอง เร็วที่สุด
พรุ่งนี้ตามติดชีวิตอนาเธอร์อีกนะเผื่อย้อนอีก
ใช่ก็คือซวยไปอีก
<laughs> ไม่อย่าพูดเป็นลางสิ <laughs> โอเคเราจะไม่พูดแล้ว
<laughs> ทุกคนมันบอกว่าอย่าพูด ทุกคนมันบอกผมเอ้ยโรโรสมันบอกผมตลอดเลยนะว่ามึงอย่าพูดเป็นลางสิมึงอย่าพูดเป็นลางนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่เวลาผมจะทำอะไรอย่างเช่นแบบอ่าอ่าอย่างเช่นดำน้ำตอนเช้าเลยผมว่าโรสเอา
แล้วสวย
GoPro ให้หน่อยมันบอกว่ามึงเอามาคืนกูด้วยนะอย่าทำตกนะอ่ามึงพูดเป็นลางหนึ่งเห็นปะเป็นไงล่ะจมหายไปกับทะเลเลยเนี่ยแล้วผมเพิ่งคือผมเพิ่งซื้อมานะทุกคนคือแบบขอร้องคือยังไม่ได้ใช้ให้มันคุ้มเลยคือกูยังไม่ได้ดูมึงเข้าใจคำว่ากูยังไม่ได้ดูดรูปออกจาก
ๆเฮีย กู กูยังไม่ได้ดูมึงบอกมึงจะลงไปแล้วมึงจะถ่ายขึ้นมาให้กูดูกูก็ไม่ดู
ไม่ใช่อะไรไงคือทุกคนคือแบบคือผมอะอยากคือผมถ่ายสวยมากแล้วผมอยากให้ทุกคนเห็นเอ่อรูปใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยคือคือถ้าสมมติว่า GoPro ที่ผมทำตกน้ำอะหรือทำจมไปอะถ้ามันไม่มีรูปอะผมสามารถซื้อใหม่ได้เลยผมไม่ได้มากังวลผมไม่ได้มาอะไรเลยแต่ด้วยความที่ว่าผมถ่ายสองวันที่แล้วก่อนหน้านั้นอะไว้เยอะมากแล้วมันเอาออกไม่ได้คือเอามันเอารูปอ่า transfer เข้าเข้าโทรศัพท์ผมไม่ได้มันต้องเอาเข้าโทรเอ่อเข้าคอมพิวเตอร์อย่างเดียวแล้วซึ่งผมต้องกลับห้องก่อนถึงจะเอาเข้าได้ กลับกลายเป็นว่าเป็นไงล่ะลงทะเลก่อนไม่ได้เอาเข้าคอมเลยคือแบบยัง ผมซื้อมาครั้งแรกแล้วยังไม่ได้เอารูปออกจาก GoPro เลยนะทุกคนคือแบบอ่ะจมไปแล้วขอร้องเลย
เนี่ยผ่านไปเรื่อยอะเราอะมึงก็โทษไปเรื่อย
ไม่รู้จะ ไม่รู้จะเศร้าหรือจะร้องไห้ดีนะครับแต่ว่าก็นั่นนะครับผมก็ช่วงนี้ผมก็ซวยคือปีนี้ผมซวยมาทั้งปีแล้วแต่ก็แบบ อ่ะไม่เป็นไรผมแบบโอเคผมก็คิดจะว่าแบบ
ไม่เป็นไรนะเพื่อนอืม
เริ่มใหม่ได้นะครับ
ไม่เป็นไรนะมึงยังมีเพื่อนที่เพื่อนที่ยังสวยอยู่
แต่น้ำตาไหลเลยนะ แล้วมึงช่วยอะไรกูได้ปะ
เอาช่วยเป็นกำลังใจไม่ไม่ช่วยหรอ
ไม่ไม่ช่วยช่วยออกตังค์ได้ปะ
<laughs> กูเก็บวันละสิบบาทได้ไหมรอกูสามปีเดี๋ยวกูซื้อคืนให้
คือกูกูเก็บเงินซื้อบ้านอยู่ตอนเนี้ยแล้วแบบกูเก็บมาสี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้ว
เออเก็บมาสี่ปีตอนนี้ได้ประมาณสิบประมาณสิบห้า
สิบห้าบาทเออ
เออสี่ปีเก็บมาบ้านราคาหลังละสามสิบหกล้าน
เหี้ย ชาติหน้าได้อยู่เชื่อกู
นะครับก็
สร้างเผื่อใครเนาะ
ก็แบบมาเรามาแถลงข่าวประมาณนี้แหละนะครับ ไหนมีใครอยู่บ้าง คือทุกคนผมร้องไห้ผมเศร้ามากเลยนะ GoPro จมน้ำคือผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินหรือว่าเรื่องเอ่อเรื่องซื้อใหม่เลยแต่ว่าคือมันมีมันมีเอ่อรูปภาพสวยๆที่อยากให้ทุกคนได้ดูแต่ว่ามันหายไปกับทะเลแล้วอะทุกคนเข้าใจปะ คือผมผมกังวลแค่นั้นแหละผมแค่แบบอยากจะเอาให้มันมันมันเอาไปเอาแบบเอาไปเที่ยวอะไรได้อ่าแบบเอาไปเอาไปใส่คลิปอะไรได้อย่างเงี้ยนนท์บอกว่าเพื่อนสอบเสร็จแล้วมันได้เที่ยวแบบนี้นี่เองนี่ไงนนท์ครั้งหน้าไปเที่ยวด้วยกันนนท์เรายังมีนัดแบบภูเขากันอยู่พนม
ทำอะไรหาอีบันนี้ไปเขา
น่าจะแบบรองเท้า
แล้วแต่ น้ำตาขอเบ้า
น้ำตาขาเบ้า เขาไม่รักเราแล้วไปแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะต้องไปทำธุระต่อแล้วแล้วผมก็จะอ่าเอ่อไม่คิดพยายามไม่คิดมากกับกระโปรงนั้นนะครับ ผมก็จะ ทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็จะผ่านเรื่องแย่ๆในปีนี้ไปให้ได้นะครับ เพราะ
เดี๋ยวเพื่อนเลี้ยงชานมไข่มุกนะจะได้ดีขึ้น
แต่กูเลี้ยงค่ามึงวันละแปดแปดพันเนี่ยนะแต่มึงมึงเลี้ยงชาไข่มุกกูเนี่ยนะ
มึง มันน้ำจริงน้ำใจไงอยากช่วยเพื่อนไงสามสิบบาทก็
ไม่ ไม่เอา
ดีนะ
ไม่ไม่ <laughs> รู้จักไอ้หมู
มึงบูลลี่ชาไข่มุกกูนะ
ซื้อมา ถ้ามัน ถ้ามันแบบรสชาติมันโอเคก็
เออเดี๋ยวกูหาร้านใหม่ให้เพื่อนเดี๋ยวกูสุ่มให้เมื่อคืนนี้มันเป็นข้อผิดพลาดเว้ย
อ๋อเหรอโทษโทษโทษ
เออ
โอเคนะครับเราจะมาแถลงข่าวแค่นี้แหละเราก็จะไปเจอกันบ๊ายบาย เราก็จะไปแล้วนะทุกคนเอาไว้เจอกันเพราะว่าอารันก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปทำธุระต่อแล้วนะครับ ก็มาแถลงไขแค่นี้ครับไลฟ์ครั้งนี้ก็คือมาบอกว่า GoPro หายนะครับ แล้วก็เศร้ามากนะครับที่ทุก
ไม่ไม่ได้แถลงเขาเรียกว่าฟ้อง มึงมาฟ้องอ่ะ
นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับได้เห็นภาพสวยๆเฉยๆนะครับ ผมก็เลยตั้งใจที่จะแบบเออเก็บภาพให้สวยๆแต่ว่ามันก็หายไปแล้วนะครับ ก็รู้สึกน้ำตาคลอเบ้าเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ GoPro ผมที่ซื้อมานะครับ ก็จมไปกับทะเลแล้วนะครับซึ่ง
เหมือนเด็กทำของเล่นหายแล้วฟ้องแม่
ซึ่งซึ่งไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับ นะครับ ก็เอาไว้เจอกันนะครับ มาแถลงข่าวแค่นี้แหละนะครับ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันจ้า